สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พบกันวันที่ 4 แล้วนะ 4 สิงหา 2567 นะ จะสังเกตเห็นว่าคลิปที่แล้วนะ จัดตัวเลขให้นะ 50 ไปออกเลขลาวซะดีจังเลยนะ 5005 4004 นะ ระวังเลขลาวจะมา 8558 นะ งวดถัดไปนะ เลขไทยนี่แหละ ให้สูตรไทยไปนี่แหละ แต่มันไปโผล่ที่ลาวนะ 5885 จะมาแรงนะ อ้าว งวดนี้ก็เหมือนกัน เรามาดูว่าสูตรนี้วิ่งที่ 8 เลขแทนกันนะ ฟังให้ดีนะ เลขแทนกันนะ ได้ 8 เม็ดเดียวมานะ อ้าว ไปจับกับอะไรนะ เมื่อ 8 มานะ 8 9 มาตัว เอา 1 บวก 3 เป็น 4 4 5 6 7 อ้าว เรามาดู ตัวนี้นะสำคัญ ว่าจะมาตัวไหน อ่ะ ตามชมสูตรเลยครับผม ไม่เสียเวลานะ เราจะหันกล้องไปทางทุ่งนา แล้วก็มาฟังคำเตือนกันนะ เลื่อนกล้องลงก่อนนะครับผม แม่สีเหลืองหายหมดแล้ว เขียวหมดเลยนะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะฮะ เรามาดูเลขแทนกันนะ แทนยังไง เดี๋ยวทำให้ชมสักสองงวดนะ ใช้หลักหน่วยตั้งนะ เอา 3 นี่มาตั้งนะครับผม 3 มาเลยนะ ตั้งเป็นคู่ๆไปเลย ตัวนี้ก็ 3 3 6 ก็เอา 6 มาตั้งนะ เป็นคู่ๆ 0 4 1 ก็เอา 1 มาตั้งนะ เป็นคู่ๆไปเลยนะ จับไปอย่างนี้นะ 3 4 5 6 7 8 นะ ตัวนี้เอา 6 มาก็ 6 7 8 9 0 1 ตัวนี้เอา 1 มาตั้งนะ เป็นกลุ่มๆ สามกลุ่มนะ 1 2 3 4 5 6 ทีนี้เราก็จะเอาเลขแทนกันมาเขียนนะ ข้างล่าง แทนกันลงไปเลยนะครับผม 3 4 แทนด้วย 8 9 นะ เขียนว่าแทนทอก็แล้วกันนะแทน ช่องนี้นะ56ก็01นะ78ก็23 67นะ336นะ67แทนด้วย12 89ก็34 01ก็56 12ก็แทนด้วย67นะ401นะ34ก็5 34ก็89นะ56ก็01เราจะเขียน3บรรทัดนะบรรทัดที่3เอาตัวเลขเดิมนี่แหละลงมานะให้ใส่ตรงนี้เลยนะ หรือจะเอาบรรทัดเดียวดี ที่จริงบรรทัดเดียวก็ใช้ได้แล้วนะ บรรทัดเดียวก็ใช้ได้แล้วแต่จะทำให้ดูว่า3บรรทัดมันจะมายังไงนะ ตัวนี้ก็3 4เหมือนเดิมนะ5 6 7 8ตัวนี้ก็6 7 8 9 0 1ตัวนี้ก็1 2 3 4แล้วก็5 6ออก336นะ503ออก336นี่มันจะมาอย่างนี้นะ3มุมนี้วิ่งมามุมนี้นะวิ่งมามุมนี้อ้าว นี่3 4 5 6 7 8เนี่ยจะต้องมี1คู่นะฮะมา1ตัวนะฮะ8 9 0 2 3มา1ตัวนะผลออก จับดิ2526นะฮะ3536นะ ได้4ชุดนะ36มาออก41นะจับแบบไหนนะ แบบนี้นะ01 01มาที่34ไม่เหมือนกันนะดูรูปแบบของมันนะมันจะไม่เหมือนกันนะ เราจับที่ตัวไหนฮะ30 31เห็นไหม40 41ตัวนี้นะสุดท้ายงวดนี้ มันจะมาแบบไหนนะนี่89มาทางนี้นะ56สำคัญที่ระวังหลักสิบนะฮะ เรามาดูเลขวิ่งกันก่อนนะแต่ละงวด 3 4 8 9 จะต้องมาตัวนะวิ่งเขียนใส่ตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกันนะข้างล่างนะ เลขตัวเดินมานะ 5 6 0 1 จะต้องมานะ เลขตัวเดินนะ 5 6 0 1 เข้าที่ตัวไหนเข้าที่6นะ60เข้าที่6เรามาดูตัวของมันเข้านะ89 34 89 34เข้าที่4นะ89ไม่มามาที่4ตัวนี้นะ มาที่4ตัวนี้3 4 8 9นะตัวจะมานะเราจับลองดู ผมจะจับ5ลงมาหา8นะ6ลงมาหา8นะ58 59 68 69ได้4ชุดเหมือนกันหมดเลยนะ4ชุดเท่านั้นนะครับผม3 4 8 9นะครับผม4กับ8จะต้องมาเม็ดเดียวมาที่8นะ วิ่งที่8ถ้า8มาก็5 8 6 8นะ เห็นไหมเห็นไหม3ตัวนะ3ตัว1 5 8 2 5 8 3 5 8 6 8ก็1 6 8 2 6 8 3 6 8นะมีประมาณเท่านี้นะ3ตัว อาจจะมาตัวไหนนะ ถ้าชอบกลุ่ม58ก็ประมาณนี้นะฮะ กลุ่มนี้เด่นนะครับผม กลุ่มนี้เป็นรองนะฮะ68วิ่งที่8เมตรเดียวนะเลขงวดนี้นะฮะ วิ่ง8จะมาได้หรือไม่นะฮะ8อะไรนะครับผม8กับ9มาตัวนะ วิ่ง8 9มาตัวจับที่8เม็ดเดียวนะ หลักร้อย1 2 3ครับผม จะมาหรือไม่1 2 3นะหลักร้อย รอผลกันนะจะมาตามนี้หรือไม่จะมาตามนัดหรือไม่นะเขียนไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะรอผล วิ่งที่8จะมาไหมนะ หมดเวลาพอดีนะครับผมอำลาพาจาก ขอบคุณ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับผมไปแล้วไปแล้ว ไปดูธรรมชาติ ป่า ข้าว ให้พักสายตาสัก2 นาทีนะ เป็นยังไงบ้างป่าข้าว ช่วงนี้ ต้นข้าวต้องการมากที่สุดก็คือแสงนะ ในการสร้างต้นลำนะ ต้องการดินรากนะ รากจะต้องลงดินช่วงนี้นะ พอรากลงดินเข้าหาอาหารได้แล้วก็ข้างบนจะสร้างแดดจะสร้างใบ ต้นลำนะ ต่อไปก็การเปลี่ยนอากาศนะ อากาศหนาวก็จะ ทำให้เม็ดข้าวสร้างรวงสร้างเมล็ดนะ สะสมแป้ง ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของลมนะที่จะทำให้ ขับไล่ความชื้นออกจากเมล็ดข้าว เมื่อแป้งสุกแก่เต็มที่ ลมจะทำหน้าที่ไล่ ความชื้นออกไปนะอำลาพาจากครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ติดตาม